สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
เก็บเห็ดออกมาขายเห็ดพร้อมแล้วเด้อมือนี่เด้อพาพี่น้อง เออพาพี่น้องมาอันหยังก็ล่ะ พาพี่น้องมาอันกินก๋วยเตี๋ยวค่ะเพราะว่าสิไปต่อเด้เขาหาเห็ดปลาอยู่หาปลาเห็ดอยู่ข้างร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แล้วก็มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านดังบ้านดงเจริญเนี่ยค่ะ
แล้วก็จะไปต้อนอีก
เอาเส้นหมี่ขาวด้วยหนูแต่ว่าเอาพิเศษเส้นหมี่นะ อันอื่นว่าพิเศษ เอาแต่เส้นเน้นเส้นนะคะ มื้อนี้ได้สั่งว่าหนูเพราะว่าเจ้าของร้านเพราะนั้น เจ้าของร้านไปใส่มื้อนี้
อาบน้ำ
ว่าสิว่าเว้ากับเจ้าของร้านว่าหนูเด้บ่แม่น <laughs> เด็กน้อยรู้จักกันค่ะเด็ก
ไป
อ้าวผักค่ะคอยบ่ได้คีบดู บักพริกอีก ค่ะเบิ่งดูแต่บ้านนี่ของนายหูดำกับของแม่ไก่ถ้วยจุใจนี่นี่ล่ะว่าจะไปซื้อถ้วยรุ่นนี้ล่ะหมาพี่น้องนางซิมสลัดโหลกันหาค่ะ น้ำจิ้มแล้วแซ่บปะนมปะเนี่ยเฮ้ยนมปะ
อืมครับ
อืม ได้ไหม
อืม
คำบาทเขาเป็นมื้ออื่น
เป็นบ่ซื้อ
ครับ
มันเป็นขายให้บ้านฮะ
เป็นบ่เคยกิน คันในเมืองไงหนูซื้อมาให้ร้านอยู่
อืม มันสิว่าแพงอ่ะ
นะ
อืม
เขาป้าเขา
อ่าอืม
อืม
ดงอยู่
อืม
มาแล้ว
บ่ได้เมื่อบ้านง่าย
อืม
ร้านฉันมักกะเด้อ
คนน่ะเต็มแหวะ
เอา จัมโบ้ เครื่องปรุงงามงามมึงดูพี่น้องนี่ล่ะร้านก๋วยเตี๋ยวแบบว่าเพิ่นจะควรจะเอาเป็นแบบอย่างได้หน่อยใช่ป่ะบ่เนาะ
อืม
สันว่าแบบเฮ็ดคือร้านเราเนี่ย จังว่าร้านเราใครเนี่ยพี่น้องทางนี้อัน อยู่ในเมืองอยู่ต่างอัน
อืมคือกัน
นั่นเพิ่นก็มากินพี่เด้ถึงมันสะดวกพร้อมเนาะถนนใหญ่เลย
เฮ็ดคือกัน
อืม
แซ่บเว้ย
ว่ามันสะอาดดีสะดอกมันบ่ต้องมาเปื้อนกันนะ
แม่น
เพราะพริกดองนะน้ำส้มนะพอมันเปื้อนปุ๊บแล้วมันจะเปลี่ยนเลยเด้ มันจะสี เปลี่ยนพริกเผาเลย อื้อหือเห็ดสมใจเนาะ ขายเห็ดไปน้ำ พ่อคนเพิ่นก็อีหยังก็ พ่อแล้วเพิ่นก็ถาม
พวกไทยรู้
เออเพิ่นก็มากินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็ซื้อเห็ดเมื่อได้กินเห็ดสดๆก็ดีเด้ล่ะเนาะ
เฮ้ย อืม
อืม จะแซ่บป่ะพี่น้อง
ไป
อืม อืมเบิ่งซีมเด้อ
อืม ค่ะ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 
อืมแซ่บล่ะค่ะแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งหิว มาเด้อไปเนี่ยค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันพี่น้อง แล้วไปจะพาไปลุยต่อค่ะโอ้ยอีหยังตอดคน
สวัสดีครับ
โอ้ยเป็นยังเป็นยังล่ะเนาะ
เอาเด้อ
บุกป่ามาพี่น้อง
กำลังหิว
แซ่บปะ
แซ่บ
อืมกินมันหมด
อิ่มแล้วนอนเว้น
อืม
บ่นอนเด้อ เดี๋ยวเนาะมาบ้านอีก พี่ก็เผ็ดดิหวานหวาน
อืม พริกกี้กับมีเนี่ย
<laughs> เอาละ พริกจี
อืม ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ร้านดังอีก อืมอืม
ไปแล้วเขาป่าเห็ดก่อน
แล้วลวกเส้นแซ่บเลย
น้ำมาตัว อ่า บ่บอกคือว่าบ่ต้องไปดอกเจ้าห้องไปเจอเห็ดหลงเห็ดปวงนะเพราะว่าเขา
อืม
<laughs>
แก่นหลาย
แค้นแม่นบ่
กินก๋วยเตี๋ยวว่าแซ่บไหม ง่ายนะ
เห็ดเวียก ไปเฮ็ดเวียก
อืมอืม ใครอยู่ดอกเฮ็ดกับหมานอยู่ ว่าเป็นแต่ศูนย์ดอก <laughs> พอดีขายเห็ดค่าก๋วยเตี๋ยวพอดี มาหัวอยู่ลุม
ลองกินได้บ่จบไหม
เงยขอแล้วอีกทำไม เอ้ยแขกขอบักทั่วนี่เอ้ยแขก ขอบักทั่วเนี่ย อืม
เป็นตัวน่ะ
เอาป่ะ
อืมมันกินโต้
มาได้อพี่น้องแซ่บๆค่ะ คำบอกมาแวะถึงยำมันแค่เป็นลม
ฮะ
กินเยอะ
เบาหวานหรือว่าความดันก็
ๆได้
อืม
เดี๋ยวนี้
มันเหรอก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวยังอ่ะ
เอา
เออกินละกูตาย ตายกูตาย
อืม อืม
อืมอิ่มแล้วคุณย่างไปเพราะนั่นเป็นไง
นอนเว้น นี่มันนอนเว้นหายอยู่รถตาลิงนะ
มาแล้ว ได้เห็นมาอ่าง คือได้คนใดกูก็ยากคนนั้นแล้วกัน มันเป็นไง
ประกาศตัวไว้ก่อนเลยป่ะ
เออ อิ่มเด้
<laughs>
อย่าหาว่ามาบอกเนี่ย
อืม
อย่าหาว่าบอกกันดิบอกกันเลยดิ
เวลาโตไปแบบ หวานกดเรือ มาไปอ่ะจะไปเฮ็ดเที่ยแล้วนะ
เนี่ย
ยังมาแล้วอีก
ไปว่าจอบไม่ต้องไปดอกเขาเก็บเห็ดปวกเนี่ยว่าเขา
เจ้าก็ยังไม่สวนไฟยิงวะ
ร้อน
มันเนี่ย
กูจะบอกคือว่ามันว่าบ่ไปมันว่าไปเก็บเห็ดปวกมันก็ ก็เลยบอกแตวแตวหายไปอ่ะ
ที่แรกว่าสิ ยังก็ ว่าสิไปอำเภอสังคมบุญนี่นะพี่น้อง
มันก็จะแก้ตัวว่าสมอนแล้วตัว
มันตื่นแต่เด็กมานั่งหาดิ
เราขึ้น
นั่นมันตีจี้เนาะ
แต่ว่าเราตื่นดึกอยู่แล้วมันปะ
เราตื่นเดี๋ยวแล้ว
เนาะ
เอาอย่าง
กระดาษก็
เนี่ยเนี่ย
บ่เห็น
ให้เรารอบไหมค่ะ
แต่บอก
<laughs> จะให้รู้ต้อง อืม มาเผ็ดมาเผ็ดคือละว่าไอ้เนี่ย
คือบ่เห็นนะแต่ว่ากูไปที่หลัง
<laughs> อืม
เริ่มหยุด
แล้วแล้วสุดท้าย
ไปสองครั้งแล้ว
<laughs> บ้าประเทศคนละผ่าน จังหวัดเสียนไทยบ้านเพิ่นมา ปีนี้ไม่เห็นสาวเสริมล่าเห็น
นะมันไปซื้อในสังคม
แต่ยังบ่ออกอ่ะ
เพิ่นว่าเฮ็ดสังคมเพิ่นว่าเฮา
ให้บ้านเพิ่นว่าให้บ้านเพิ่นกลับไปอยู่แต่ว่า เพิ่นไปเก็บเห็ดอัน
อ่า
ขาเตี้ย ให้ขาต่ำเนาะ
อืม
พวกยายตูไปอยู่แล้วมาเนี่ย พวกนี้เพิ่นไปอยู่แล้วเพิ่น หาเฮ็ดเป็นอาชีพอยู่แล้วหาไปขายเนาะ
ไปห้วยซื้อหัวพุ่นน่ะ
แม่นยายยายคำพาเรารู้จักเบิดแล้ว ยายคำพาเรารู้จักเบิด
อืม
ปวดแต่หัวกับรถปีนภูบ่ได้จั่งซี้
เอาเสลิงฝากเพิ่นไปไว้เนาะ เสลิงขึ้นนี้ดินี่
เมื่อไหร่ล่ะ
มันเพิ่นยังขึ้นไปเอาอย่างเงินเด้
ได้อยู่
อ่ะ
เสลิง
บืนเอา ยั่วเอาก็ยังเป็นยั่วเลย
อ่าแซ่บพี่น้อง
เพิ่นเอารถไถมา
อืมฝนตกเลี้ยนเหรอ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ็ดเฮาสิบ่เน่าบ่ หรือฝน
อืมหาได้ไปปกเห็ดในเรื่อง
อยาก ไอ้ กูบ่เห็นเม็ดฝนเลยนะ อืมอิ่มเลย
เอาไปพึ่งไว้
รอบนี้จะได้ล่างเห็ดสมละไว้
ผสมน่ะ
ป่นก็กินละ
ปิ้งกินก็
ปิ้งกินอ่ะ
อืม
ปิ้งกินก็หวานๆ เขาจะดียังไง
ปิ้งกินกับข้าวเนาะ
อืม
อืม เบิ้ง ฝนตกลิ้น แล้วว่า เอาอืมนั่ง
ฟ้ามันบ่ตกตัว
เย่ของแปลกอยู่
เหมือนละอ่องนะ อืม
ใจใจยิ่งอยู่พูดนี่น่ะ เนาะใจจริง
น้องเติ้งก็ออก
คักแล้วละคักแล้วละ
มันบ่คักเลยน่ะยังบ่ได้มาให้มีอีก ยังบ่ได้บูไปให้อีก
คันมือเอื้อนเหลือต่างเขากะ
บาน
เก็บไม่ได้เนาะมือเอื้อน
ได้จะมันเกิดไหมเนี่ย
เกิดมาไง
มันเกิดเลย
บ่หมายถึงว่าโพ้นมือนี้นะ สมมติว่ามันนั่นบานทองเขาเก็บเนี่ย
แกว่าเขาก็พร้อมแล้วยังมือแล้วสมอนหังว่าเขา อยู่คอกแล้วเขาไปได้ยังมือละ เพราะว่าง่วง
แล้วมาทุกมือ
อืม
<laughs> เดี๋ยวจ้ะ
เพิ่นออมเพิ่นออมมาเนี่ย
เมื่อวานนี่เขาก็ไปเจ้าหา
<laughs> มาเก็บเห็ดจ้ะ
วานนี่เขาไปเจ้าหา
มา
เมื่อหนึ่งก็ได้หมูหนึ่ง
เขาในพานมากับแวะกินตลอด
วานนี่เขาไปเจ้าหา
พันพานมากับแวะกินตลอดอยุตะวัน
ได้ฮอดเห็ดละโงกได้ฮอดเห็ดผึ้งทามได้ฮอดเห็ดอันยูคาได้เห็ดปวก
บ้า โอ
ได้สี่เห็ด
้
แป๊บนึง
เมื่อวานเนี่ยข่อยก็ได้
เมื่อวานนี่มันไปนะกับแต้วนะเห็ดปวก เห็ดยูคา เห็ดผึ้งทาม
ให้คม
เห็ดละโงก
เนาะลืมไม่ใหญ่
เลยโทรบอกว่าเก็บเห็ดได้อีก
บ้านมันกัง น่ะ
ที่ใจก็ออก
มันก็เลยสามดอกนั่น
บ้า
เนอะ
แล้วก็ไปบอกแล้วบ่ะ
มันก็เงียบ เราโทรมา
ผู้ใด
เขาบอกว่าทำเขินทำไม ไม่ว่าเห็นพูด
อาเมนหมายถึงว่าเมื่อเช้านี้เธอได้โทรไปบอกแล้วป่ะ
บอก
ว่าบอกเราเนี่ยไป
บอกเลยดิเรากำลังจะมา
บอก
อืม
อิ่มแล้วบัดเนี่ยค่ะพี่น้องพามากินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านดังอีกคือเก่าหน่อยเลยเด้อค่ะ ร้านเราก็มีหลากหลายอย่างเนาะค่ะไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวสลัดโรลหรือว่าของแห้งของหยังกับขนมขนมมีหมดค่ะแต่ว่าช่วงนี้เรางดเฮ็ดของหวานซื้อปกติจะมีของหวานในกินพร้อมเด้อค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจสาวเฉิมและกันให้หุ่นดำในเด้อค่ะเดี๋ยวสิพาไปลุยต่อไปเนี่ยพี่น้องหาวใส่เห็ดแล้วค่ะ ฝ้าวกินฝ้าวเร็วเนาะเราจะไปลุยอีกจากกระต้าสองกระต้าก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ